สวัสดีครับสืบเนื่องจากการจัดกิจกรรม จิตอาสาที่บ้านปางปอกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการพูดคุยกับพ่อหลวงบ้านปางปอกนะครับ แล้วก็มีการปรึกษากับทางเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งกระพวงนะครับ เราก็จะมีการทำงานร่วมกันนะครับ เราก็จะไป ไปตรวจเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็มีการมอบของของใช้นะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ชุดจิตอาสากองบังคับการควบคุมผาดงหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพนะครับวันนี้เราก็มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ โดยการมาตรวจสุขภาพ และก็มอบของให้กับ ผู้ยากไร้และก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็อยากให้ทางพ่อหลวงนะครับได้ ว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมีกี่ราย แล้วก็ได้มีการ เราได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
อ่าผู้ป่วยติดเตียงก็มีอยู่สามรายนะครับ อ่ามันก็ติดเตียงมานานแล้วนะครับเป็น คนแก่แล้วก็มีวัยรุ่นนะครับเป็นจะเป็นเด็กอยู่เนาะแล้วก็มีผู้ยากไร้ก็มีอยู่สองครัวนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ก็ยินดีที่เจ้าหน้าที่ ทหารชายานุภาพนะที่มามอบ ถุงยางชีพให้กับ พี่น้องผู้ยากไร้ครับ
พี่หมอเมี่ยวครับ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งกระพวงเนี่ยเราได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะตอนนี้จะมีการสำรวจแล้วก็ที่ทำเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเรื่องของการจัดสรรผ้าอ้อมสำเร็จรูปและของใช้จำเป็นค่ะร่วมกับเครือข่ายต่างๆอย่างเทศบาลแล้วก็ทางทหารแล้วก็ทางรพสตค่ะรวมถึงการตรวจสุขภาพ เบื้องต้นค่ะ
เดียเยี่ยง
เดือนหน้านะเดือนหน้าจะ
นี่มีขนมยายมีขนมนะ
อุ้ยผมนี่อายุร้อยไปนะ
โอ้
หน่วยทหารก็มาเยี่ยมคุณพ่อเนาะก็ขอให้อาการดีขึ้น และสุขภาพแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับ
ผมก็แบ่งเบาเล็กน้อยนะครับคุณลุงนะเหมือนกันนะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมามาเยี่ยมนะ โอเคครับ